ครับวันนี้นะครับมารีวิวอีกแล้วนะครับวันนี้รีวิวปั๊มลากสายนะครับตัวนี้เป็นปั๊มสามสูบนะครับเครื่องยนต์เป็นของคูโบต้านะครับขนาด สามจุดห้า แรงนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินสี่จังหวะนะครับปั๊มสามสูบแล้วก็เซตนี้มาด้วยแบบโลม้วนสายนะครับตัวนี้มีแถมไปให้นะครับ ใช้มือหมุนนะครับรุ่นนี้นะครับ นะฮะ อันนี้ก็มีสายนะฮะสายออกมาที่ม้วนโลนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ต่อได้อีกอันนึงนะครับแล้วตรงนี้ก็ต่อได้อีกอันนึงนะครับอันนี้เป็นสายน้ำกลับนะครับอันนี้เป็นสายดูดนะครับนะฮะก็จะคู่กันอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ หลังจากเราสตาร์ทเครื่องติดแล้วนะครับถ้าเครื่องยนต์ถ้าจะติดก็คือมีก๊อกน้ำมันเปิดปิดตรงนี้นะครับ อันนี้ก่อนติดก็ให้ดึงโช้คนะครับนะฮะดึงสตาร์ทให้ติดแล้วก็โช้คกลับนะฮะส่วนจะดับก็คือกดปุ่มกดดับตรงนี้ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นคันเร่งนะครับถ้าจะใช้งานปั๊มนะครับให้กดตัวนี้ลงด้านล่างนะครับ ปุ๊บนะฮะปั๊มถึงจะทำงานนะครับถ้าจะหยุดทำงานก็ดึงขึ้นนะครับปุ๊บนะฮะ อ่าม้วนโลเราก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับแล้วเวลาเก็บก็ใช้มือหมุนครับรุ่นนี้แมนนวลนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมสาธิตการใช้งานนะครับโช้คก่อนนะครับ ปึ๊บ นะครับเร่งคันเร่งสักนิดนึงแล้วก็ดึงสตาร์ทครับ อ่าติดแล้วก็ดันโช้คกลับนะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ลงนะครับ ลากไว้แล้วครับผม เรามาเร่งตรงนี้เพิ่มได้อีกนะครับ ความแรงนะครับ อันนี้ฉีดพุ่งได้ประมาณสิบเมตรนะครับผม อ่าปรับบานที่ท้ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าลองบิดให้พุ่งนะครับ นี่ครับ ละอองฟุ้งเลยนะครับ สายที่แถมให้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับผม นี่นะครับ เนี่ยเราก็ดึงออกได้เลยนะครับ นะครับ ปิดไปด้านนี้หน่อย นี่ครับ โอเคทีนี้ถ้าเราจะเก็บสายก็คือ นะครับถ้าเก็บสายคือเรามาอยู่ตรงนี้นะครับ คันเร่งขึ้นนะครับ อ่าปั๊มก็จะหยุดทำงานนะครับ แล้วก็เอาคันเร่งลงนะครับ แล้วก็ดับเครื่อง เราดับเครื่องนี้เสร็จนะครับ อันนี้ก็หมุนม้วนเก็บได้เลยนะครับ อันนี้สายเดิมๆญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ทนมากนะครับ อันนี้ราคาไม่แพงนะครับ สนใจก็รีบทักมาได้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ